สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่เจ็ดตุลาคมสองห้าหกสี่นะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับความฝันของน้าตั้มเนาะครับเนาะเพราะว่างวดที่แล้วน้าตั้มเพิ่นฝันได้ตัวเลขโชคลาภนะครับแอดมินก็เลยมีความสนใจก็เลยอยากไปตามความฝันของน้าตั้มอีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะว่างวดนี้ปู่ผีไฮ่ผีนาเพิ่นจะมาบอกเลขตัวใดนะครับเนาะเพื่อความฝันเพื่อตัวเลขของน้าตั้มอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกสี่นะครับ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคไว้เด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมไปติดตามความฝันของ
เป็นจั่งใดความฝัน
ความฝันน่ะ
น้าตั้มนำกันเนาะครับเนาะ
ฝันเห็นปู
ครับ
ปูก็บ่แม่นปูดอนเฮาดอก
ครับ
แต่ว่าปูจังแม่นปูหยัง แต่ว่าอันผมขาว
เพิ่นมาหาบ่ครับ
บ่พอนี่ผมฝันนี่ ฝันล่ะเพิ่นเพิ่นไปเลี้ยงงัว
อ๋อ ครับ
นะหนองสิล่ะนี่ยังเป็นหนองสิล่ะ
ครับ ครับ
เลยลงไป ผมว่าประมาณห้าหกตัวเลยจูงลงไปกินน้ำ
ครับ ครับ
ผมก็เลยไปนำเพิ่นทางไหนพวก เพิ่นก็ได้เอื้อนผมว่ามามาพี่ว่าท่าน
ครับ
อันมาว่ากินน้ำใส่กูแน่นี่ว่าท่าน
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเงื้อเฝ้าไปกุยบอกเลขกูนี่แหม่เพิ่นได้ว่าจังซี่
อืม เพิ่นบอกเป็นโตเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นเพิ่นก็เลยว่างอตัวไหนล่ะเอาเลขอายุกูก็เจ็ดสิบหกกันนี่ว่าท่าน
อ๋อ เพิ่นบอกเจ็ดหกเลย
เจ็ดหก
อายุเจ็ดสิบหกเลยมันสิบ่
ครับ เพิ่นก็เลยอั่น ว่ามึงบ่หิวข้าวบ่พอดีเพิ่นมันสิแกล้งพอดี
ครับ
มึงบ่หิวข้าวบ่ลั่นรถมาใส่กูจอดอยู่ใต้เถียงนั่นว่าท่าน
ครับ
รถก็รถห้างรถกูว่าท่านอาซี่
ครับ
ห้างแล้วนั่นน่ะอีกสองตัวนึงอยู่ทั้งใต้ว่าท่าน
ครับ
ทะเบียนห้างๆแล้วว่าท่านเจ็ดสามผมก็ได้เอาจังซั่นล่ะ
โอ้ ทะเบียนรถมันเจ็ดสาม
แม่นทะเบียนมันใส่ห้างค่าอาซี่ของจำว่าอาซี่ได้พุ่น
เป็นรถปูคือรถของเจ้า
รถปูนเนาะว่ารถผมเนี่ย
โอ้รถปูเลยแม่นบ่
มันจอดอยู่เถียงเลย
อ๋อ มาจอดอยู่เถียง
จอดอยู่เถียงเพิ่นแล้วที่แม่นเถียงจังไดก็บ่ฮู้จัก
ครับ
เถียงก็เถียงดีอยู่ที่จะเป็นสีฝาไม้เสื้อลาสีแดงแดง
ครับ ครับ
คือฝาไม้เสื้อลาสีของผมนี่ล่ะ
ครับ
เป็นเป็นอันเป็นอาสมเพิ่นหรอกคือ
อืม
แต่ว่าผมมันเป็นขาวผมขาวแต่ว่าชุดดำ
ผมขาวชุดดำ
ชุดดำคือยังเฮาใส่โทรศัพท์จังซี่
ครับ
แล้วก็เกงขาสั้นสีดำ
ครับ
แล้วก็บุบะค่ำเพิ่น
อ๋อ
ครับ
เพิ่นก็ผูกประคำพร้อม
เพิ่น เพิ่นก็ บ่ได้ใส่แว่นดอก
ครับ
อายุเจ็ดสิบหกว่าซั่น พะใหญ่อันนึงก็ ลูกศิษย์เพิ่นก็หกสิบเจ็ดบัดนี้
ครับ
บ่ได้ว่านั่นล่ะมึงเอาเลยใส่เลยเจ็ดหกเจ็ด
ครับ เพิ่นบอกเลยนี่นะ
แม่นครับ
ในความฝันเพิ่นบอกแบบนี้เลย
แม่นครับนี่ล่ะผมก็เลยเฮ็ดไว้แต่ว่าสามตัวนี้
ครับ
สามตัวนี่ให้แอนให้กลับกันนี่
ครับเพิ่นให้กลับแบบใดเพิ่นบอก
กลับนี่หันน่ะนี่นะสามตัวนี่แต่ว่าอายุเพิ่นเจ็ดสิบหกแต่ว่าเจ็ดสิบหกทั้งหน้านี่มันมาแต่ว่าอายุเพิ่นเจ็ดสิบหกแต่ว่าอายุอันลูกศิษย์เพิ่นหกสิบเจ็ด
ครับ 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 ครับ
นั่นล่ะแต่ว่าทะเบียนรถห้างๆเพิ่นเจ็ดสิบสาม
อืม ครับ
แต่ว่าเพิ่นให้เอาล่างตัวนี้
เจ็ดสิบสามเพิ่นบอกว่าให้ล่างสิบอก
ให้ล่างแต่ว่าข้างบนให้กลับอยู่
ครับ ครับ
ฝันแล้วฝันเลี้ยงตองหวดเลย
ครับ
นี่ตอนนี้เลยนี่สามมือแล้วครับนี่
มือที่สามเลยฝันนี่
มัน แม่นนี่ครับ
อ๋อ ครับ
มันก็เลยบอกว่าให้กลับสามตัวนี่แหละแต่ว่าข้างละแต่ว่าเจ็ดสามเอาล่างเลย
ครับ เดี๋ยวบอกเกตังไปอยู่ว่าเมื่อกี้อันเจ็ดสามนะ
ผู้ใด
เกตังที่มาเพิ่นมามาเอาคลิปกับเจ้าไหม
เออแม่น
อ๋อ ได้บอกอยู่แม่นบ่
นะครับ
อ๋อ ได้บอกกับโตอยู่
แต่ว่าตัวนี้เพิ่นมันแล้วตัวนี้เพิ่นหกแล้วหูจักแล้วหกเจ็ดแต่ว่าเพิ่นหูจักว่าสิกลับสามตัวนี่
ครับ ครับ สมมติว่าให้กลับสามตัวจะสิกลับเป็นตัวแบบใด
สมมติกลับเนาะครับเนาะ
ครับ
สมมติเจ็ดหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดแล้วก็หกเจ็ดเจ็ดจังสิ
ครับ ครับอ๋อ
คือเจ็ดหกจังสิกลับอีกไหม
ครับ
กลับสองเทือ
กลับสองเทื่อ
ครับแล้วก็สองตัวน้ำ
ครับ
ครับนี่แหละ
เพิ่นบอกไว้เลยบ่ครับนี่
นี่ครับบอกไว้จังสิล่ะ
อื ม
แต่ว่าอีกกันทั้งทั้งเนียนแล้วแล้วแต่ซุ่มมันพ่อสิกลับบ่กลับแต่ว่าผมบ่กลับหรอกเจ็ดสามนี่เพิ่
ครับ ครับโอ้เพิ่นเพิ่นบอกตรงๆเลย
นวงกลมไว้ ครับเพิ่นบอกให้วงกลม
ลาง
วงกลมไว้
เสื้อรถเด้อบ่เกตสามเพิ่นว่าสิบ่
ครับเขียนไว้พร้อมเลย
<laughs> เอาเขียนไว้พร้อม
ครับ
ย่านลืมเขียนไว้พร้อม
แดงเก้งเครื่องแล้ววงกลมไว้จังซี่ล่ะวงกลมวงวงกลมแดงๆเลยถึงเธอก็แดงๆกันหกเจ็ด
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ถ้ามันออกก็ดีใจอยู่
ครับ
ต้องไปขอเรานี่ละ
ครับ
เรากวดหน่อยนึงกับไก่กับผลไม้
ผลไม้
สมบัติไม้
เราให้ไก่โตเนาะสมมติว่าอันนั้น
แมนครับ ครับกับผลไม้กับถูกเทียนเพิ่น
ครับ เพิ่นเพิ่นขอไว้เลยบ่โอ้เพิ่นพวงมาลัยสีขาว
พวงมาลัยขาว ครับพวง ครับบ่ให้เอาสีหลายสี
ครับ
บ่ให้เอาสีเหลืองสีหยังแกมกัน
ครับ เพิ่นขอไว้แบบนี้แม่นบ่ครับ
เพิ่นว่า แมนครับเพิ่นบ่แมนปูอยู่นี่นะ
ครับ
ปูอยู่นี่เพิ่นจะหลายสีอยู่
ครับ
ผมก็หูจักว่าโตปูผมนี่แหละมันก็ให้เป็นกะบาเพิ่นตลอดตะกี้ก็ได้
ครับ
ที่ผมไม่ได้ไปผมก็เลยว่าเพิ่นก็สิว่าบ่แม่นเพิ่นแต่ว่าบัดที่สุดเพิ่นเป็นสุดขาวพุ่นบัดที่นี่
ครับ
อันนี้เป็นสุดดำผมยังแปลกอยู่
อื
แล้วรูปประคำเพิ่นบ่ได้นับบัดนี้รูปประคำเพิ่นสีอันสีเลือดหมู
ม ครับ ครับ
นี่นะครับมันจะเป็นจังซี่เนาะผมเขียนไว้นี่แหมเป็นวงกลมนี่เป็นกลมเป็นกลมกลมกลมไว้ได้หลายแล้วก็มีอันสายลงมาจังซี่แหม
ครับ ครับ
โอ้ยผม
อ๋อ ดูประคำแม่นบ่
แม่นบักห้ามสีกับอันเลือดหมูเลยแหละ
ครับ
นั่นแหละครับเขาเรียกว่าเอาเนี่ยกูวงกลมไว้แล้วแต่มึงสิกลับเอาว่าที่นี่ว่าซั่นเจ็ด
ครับ
หกเจ็ดนี่แล้วก็หกเจ็ดเจ็ดครับแม่น
โอ้เพิ่นก็บอกคักเนาะ เพิ่นบอกคักอีหลีอันนี้
ครับวันเสาร์อย่างนี้ได้เรียกสิออกนี่ว่าซั่นแต่ว่าเจ็ดสามนั่นแต่ว่ากูใจกูนั่นกูให้เจ็ดสามเอาล่างแต่ว่าแต่มึงสิไปกลับก็กลับ
ครับ ครับ ครับ
ครับแต่ว่าไม่บอกหลายคนได้บอกแต่เฮีย
ครับ
บอกแต่พ่อกับซุมเกกับยายทำนี่แหละกับยายผมทำนี่
ครับ ขอให้เป็นอัน
กับแม่สามคนนี่แหละแต่ทุก
มีโชคเนาะ
ครับ
ก็เอาไปตามที่เพิ่นขอ แต่ว่าอันนั้นเพิ่นขอไว้เด้อ
ครับ
เราให้ไก่โตกับเพิ่นน้ำไม้บ่ครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมจะมาร่วมทำบุญนำเด้อถ้าเพิ่นนั่นอีดี
แม่น แม่นครับ
อันนี้ด้วยความตั้งใจของข่อยอีดีอันเนี้ย
ครับ แล้วก็ผมก็ขอให้ผมถืออยู่
ครับ
แล้วผมก็สิได้กินได้หยัง
ครับจะไปเลี้ยงเพิ่นเนาะ
ปูก็ได้ พอได้ไปเลี้ยงพุ่นหรอกครับนี่แล้วมาเลี้ยงอยู่นี่ล่ะ
เออก็มาเลี้ยงอยู่ภูมิพื้นที่เพิ่นนี่ละ
ครับแล้วก็เฮ็ด จานหยังให้เพิ่นใส่ถ้วยใส่ชามให้เพิ่นสัน
ครับ
นั่นก็ยังมันเป็นพระเป็นเพิ่นว่าเป็นก็ยังอัน ชุมฤาษีไปจังสันล่ะคือ
คล้ายๆฤาษีบ่ในความรู้สึกของเจ้า
แต่ว่า แต่ว่าน่ะเป็นชุดดำมาซื่อ
ครับ
แต่ว่าลูกศิษย์เพิ่นจะเป็นคนธรรมดาก็ยังเฮา
โอ้คนมากกับลูกศิษย์พร้อมบ่
แม่นก็ยังเพิ่นไปกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่แก้วพ่อใหญ่ผมในบ้าน
ครับครับ
ที่มันเป็นปู่นั่นล่ะ
ครับครับ
เพิ่นจะเป็นลูกศิษย์ก็ยังเพิ่นไปเอื้อนไปเลี้ยงงัวเนี่ยเพิ่นผมได้ไปพ้อเพิ่นจังไดบุ
ครับ
เทิงปู่เทิงอันนั้นเพิ่นเทิงลูกศิษย์เพิ่นบัดที่นี่เพิ่นเลยว่านั่นเด้ ลูกศิษย์ลูกศิษย์ปู่กันหกเจ็ดปู่กับเจ็ดหกว่าซั่น
โอ้โห
ผมก็เลยไปเห็นทะเบียนรถห้างขาซี่อีกมันเลยเจ็ดสามมันเลยบอกว่าได้แต่เป็นตัวที่กลับบ่กลับแต่ว่าเขาเขาเน้นตัวนี้เจ็ดสามตัวเดียว
ครับ ครับครับ
ตัวล่าง
โอ้เพิ่นบอกคัก
เอาล่างพร้อมแต่ว่าวงกลมแดงๆแต่ว่าเพิ่นบ่ให้แต่แต่แต่ว่าบอกผู้อื่นให้บอกซ้ำนี่เด้อว่าซั่นมึงอย่าไปปากเพิ่นบอกว่าอย่าให้ล่วงไปหน้าเด้ครับ
ครับ ครับ
ครับ แต่ว่าก็ลงคลิปอยู่แต่เขาเจ้าบ่เชื่อบ่เชื่อก็ย่านนะ
ครับครับ
ครับผมก็บอกความฝัน
นี่เพิ่นก็มาบอก
แม่น
ครับ ถือว่าปู่มาบอกไอ้ตั้มแล้วแต่ผู้ใดจะเชื่อครับ
ครับมันขึ้นกับวันศีลใหญ่พร้อมแม่นครับ
โอ้แสดงว่าไอ้
ครับ
ฝันมันสินใหญ่เด้ติ
แม่นฝันวันศีลใหญ่
ครับ
แต่วันศีลหน่อยแต่ที่แรกก็มาวันศีลใหญ่ก็มาเมื่อคืนนี่อีกวันศีลใหญ่
ครับ โอ้แสดงว่าฝันติดต่อกัน
ครับสาม
เอ้า
มื้อผมบ่เคย
สามมือติดต่อกันเลยเนี่ย
ครับ ผมบ่เคยเห็นนี่ไม่ตัวเก่าอยู่นี่
อืม
ผมไม่ได้เอาตัวใด
บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อแม่นบ่
บ่ครับอีหลีนี่
เพิ่นก็บอกตัวเก่านี่
นะครับบ่ให้ตัวใหม่
อืมครับครับครับ
ครับ
เพิ่นย้ำเนาะเพิ่นมาย้ำให้เนาะ
ครับ ครับมื้ออื่นมื้ออื่นผมมาบอกนี่แหละก็กลับจังซี่ล่ะครับนี่ครับ
ครับ
หกเจ็ดเจ็ดนี่ล่ะ
หกเจ็ดเจ็ด
แล้วก็เจ็ด หกเจ็ดจังซี่
เจ็ดหกเจ็ด
เออแล้วก็หกเจ็ดเจ็ด
ครับ ครับ
แล้วก็กลับไปกลับมาอย่างนี้แต่ว่าข้างล่างอ่ะเนาะแต่ว่า
ครับ
ข้างล่างอ่ะเนาะเจ็ดสามวงกลมแดงๆไว้เลย
เพิ่นเน้นเลยข้างล่างเด้อเจ็ดสาม
ครับ ครับบ่แล้วแต่สิกลับบ่กลับนะผู้อื่นแต่ว่า
ครับ
ใจเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ให้กลับหรอก
เพิ่นบ่ให้กลับเลยเพิ่นว่า
เออเพิ่นว่า
ครับ โอ้ยปู่
มันก็สิบ่หมานอยู่บ่ปู่ว่าผมคิดในใจผมบ่ได้วิญญาณผมก็ได้ออกมาตื่นขึ้นมาวันแจ้งแล้วตีสี่สิบสองนาทีว่า
<laughs> นึกว่าแจ้งเนี่ยแต่ว่าตีสี่อยู่
ครับตีสี่ สิบสองผมได้มาพอนี้วงกลมไปแล้ว
ช่วงตื่น
ผมก็เลยอันเพิ่งไปเอาปากกามามือนี่ลูกขึ้นมาเอา
ครับ
อันนั้นกระดาษผมอันแม่คุยบอกว่าท่านเขียนไว้เลยเนาะแดงจึงมันขี้งลูก
ครับ <laughs> คนขิงลุก
แดงจึงกึงเลย
ครับ
ผมดีใจว่าซั่นเนาะห้วยว่าสิมีดวงหรอบ่ว่า
ครับ ปู่เพิ่นมาบอกคักถึง
แต่ แม่นแต่ว่าก็บ่แม่นปูครับ
เพิ่นบอกเน้นดีๆนะ
ผมก็บอกอยู่ว่าแม่นปูอยู่นี่ถ้าแม่นปูอยู่นี่มันจงจักอยู่ ผมก็บอกเกตังไปแล้วเพิ่นลง
ครับ
บ่แม่นปูอยู่นี่นะ
ครับ
เพิ่นก็ผมก็นับถือเพิ่นอยู่
ครับ
วันนี้ปูปูก็จะรอในภูมิเฮานี่ล่ะ อ่านกับปูคือกันได้นั่นแม่ผมมาไว้แล้วก็ได้ย้ายเพิ่นไปพุ่นแต่ว่าชุดขาวอัน
ครับ ครับ อันนี้ชุดดำเนาะครับเนาะ
ผม ครับผมไม่เคยเห็นนั่นคือ
บ่เคยเห็นแม่นบ่
ว่าผมขาวอากลากเลย
ผมขาวแต่แต่งชุดดำมีรูปประคำพร้อม
เออผมขาวอากลากแล้วก็มัดจุก
ครับ
เป็นจุกมัดก็ยังผมคนธรรมดานี่นะจุกเข็ดจุกไว้ก็ยังกุมารนี่ไหมครับนั่นแหละจะเป็นก็ยังฤาษีแต่ว่าบ่แมนแต่ว่าขนข้างคนก่อนหลอนหลอนหมดเนี่ย
ครับ ครับ <laughs> ครับ
ขนข้างนี่สิบ่มีเลย
โอ้บ่มีคนข้าง
เออขนข้างบ่มีแต่ว่ามันจะผมขาวออกลาก
ครับ
แล้วมันก็ใส่ลูกประคำสีเลือดหมู
โอ้เพิ่นบอกชัดเจนคักเนาะ
นี่แหละครับ แต่ว่า
หกเจ็ด
ครับแต่ว่าให้กลับเนี่ยสามตัวนั่นกลับไปกลับมา
เจ็ดหก ข้างล่างเนี่ยบอกให้เจ็ดสามเลย
ครับ
อืมครับครับ
แต่ว่าพ่อกับกลับเนี่ยแหละสามตัวเนี่ยนี่ นี่สามตัวหกเจ็ดเจ็ดหกแล้วก็หกเจ็ดเจ็ด ครับ
ขอให้เลขของปูเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะ
ครับมันจะเป็นมันจะ
ผมผมก็จะมาทำบุญนั่นแม่ตับ
ครับมันจะเป็นวันเสาร์
ครับ
ถือวันเสาร์วันดีพร้อมล่ะคือ
ครับ
วันเสาร์ศุกร์เสาร์ดี
ครับ
ครับ
เพิ่นก็บอกเน้นคัก
ครับเจ็ดสามเนี่ยก็จะได้ เอาล่างเน้นล่าง
ถ้าผมโชคดีนำเด้อเดี๋ยวผมจะมา
ครับ แม่น
ซอยทำบุญนำกับปูนี่แหละ
ครับ
หาของอยู่ของกินมาให้ปูมาถวายปูมาแก้บนให้ปู
ครับ ครับ
ขอให้เด็กปูเขาหน่อยต่ำเนาะ
ครับ
ผมจะมาหาเด้อไอ้ต่ำเด้อ
แม่นครับ
ก็ขอบคุณหลายๆที่ไอ้ต่ำให้แนวทางมื้อนี้
ครับ
เผื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะให้ต่ำเนาะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นความฝันของนักต่ำนะครับเนาะปู่ผีให้พี่หน้าก็มาบอกเพิ่นเป็นตัวเลขข้างบนเพิ่นบอกว่าเป็นเจ็ดหกหกเจ็ดนะครับส่วนข้างล่างเพิ่นให้บอกว่าเป็นเจ็ดสามนะครับนี่เป็นตัวเลขความฝันของน้าต่ำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขความฝันของน้าต่ำให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึงเนาะครับเนาะ เพิ่นฝันว่าปู่ผีให้พี่หน้ามาบอกเพิ่นเพิ่นได้ตัวเลขเจ็ดหกหกเจ็ดและเจ็ดสามนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคกันไปเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ